สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเช็กก่อนแชร์ by VPAT นะครับรายการสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะครับจัดทำโดยสมาคมสัตวแพทย์ผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์แห่งประเทศไทยครับ
ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะครับน้องกายประเทศไทยของเราเนี่ยมีความเชื่อกันว่าเป็นช่วงระบาดของโรคพิษสุนัขบ้านะครับอันนี้ก็จะนิยมพาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันเรบีสหรือว่าพิษสุนัขบ้ากันในช่วงฤดูร้อนนะครับ
ใช่ครับวันนี้นอกจากเราจะคุยกันเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าแล้วนะครับเรามาคุยกันเรื่องวัคซีนที่สำคัญในการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับพี่ตุล
เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของวัคซีนแล้วก็โรคพิษสุนัขบ้าของเรากันนะครับขอต้อนรับอาจารย์นายสัตวแพทย์แสงชัยยิ่งศักดิ์มงคลนะครับจากภาควิชาจุลชีววิทยาและวิทยาภูมิคุ้มกันคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับวันนี้ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่แสงนะครับสวัสดีครับพี่แสง
ครับสวัสดีครับนะครับ
ครับก็
ครับ
สวัสดีครับพี่แสงก็เมื่อสักครู่นะครับเราสองคนคุยกันว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเชื่อว่าหน้าร้อนเนี่ยเป็นช่วงระบาดของโรคพิษสุนัขบ้านะครับซึ่ง จริงๆแล้วข้อมูลนี้ครับเป็นจริงหรือเปล่าครับ
ขอตอบเลยว่าไม่จริงครับ ในส่วนของการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยนะครับจากการรายงานของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ ของกรมปศุสัตว์นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบว่าเจอได้ตลอดทั้งปี
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันใหม่เนาะว่าจริงๆแล้วพิษสุนัขบ้าหรือว่าเรบีสครับสามารถระบาดกันได้ทุกฤดูกาลเลยเนาะ
แล้วก็โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยครับเกิดจากอะไรและติดต่อจากสัตว์สู่คนได้อย่างไรพอที่จะอธิบายง่ายๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านเข้าใจได้ไหมครับ
นะครับ ในการติดต่อของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเกิดจากเชื้อนะครับก็คือเป็นตัวเชื้อโรคเนี่ยในกลุ่มของเชื้อไวรัสนะครับตัวนี้เป็นเชื้อที่ก่อโรคในสัตว์ และคนนะครับก็คือเป็นโรคนี้ติดจากสัตว์สู่คนได้ โดยที่ในสัตว์เนี่ย ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทุกชนิดเลย นะครับทั้งสุนัขทั้งแมวถึง สัตว์ป่าก็ได้นะครับรวมไปถึงในกลุ่มพวกสัตว์น้ำก็ได้เช่นเดียวกันที่เป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือว่าพวกค้างคาวนะครับที่บินได้ที่อยู่ในถ้ำเนี่ยก็ติดโรคเรบีสหรือว่าโรคพิษสุนัขบ้าได้เช่นเดียวกัน
สัตว์ที่สงสัยว่าติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้านะครับจะมีอาการเป็นยังไงบ้างครับพี่แสง
อย่างในบ้านเรานะครับประเทศไทยเนี่ยสัตว์ที่เป็นพาหะที่นำโรคพิษสุนัขบ้าที่สำคัญก็คือสุนัขนะครับแล้วก็ในแมว ในส่วนของสุนัขเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็คือสุนัขจรจัดหรือว่าแมวจรจัดเนี่ยที่จะนำโรคมาถึงสัตว์เลี้ยงของเราหรือว่ามาถึงคน นะครับก็คืออาการที่เราจะพบได้ชัดๆเนี่ยในสุนัขหรือว่าในแมวเนี่ยจะเห็นได้เป็น2แบบ แบบแรกก็คือเป็นแบบก้าวร้าวที่เราพบได้เห็นโดยทั่วไป นะครับโดยในส่วนของก้าวร้าวเนี่ยก็คือเป็นลักษณะที่วิ่งเข้าใส่หาคนหรือว่าสิ่งที่มันถูกกระตุ้น นะครับส่วนเซื่องซึมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าไปหลบอยู่ในที่มืดๆหรือว่าที่เงียบๆนะครับอยู่ตามใต้ถุนบ้านหรือตามที่ มืดๆประมาณนั้นนะครับส่วนอาการที่พบเห็นอย่างแรกเลยโดยเฉพาะในสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ย จะพบเห็นพฤติกรรมเปลี่ยน นะครับอาจจะมีลักษณะที่มีการเปลี่ยนไปอย่างเช่น เริ่มจำเจ้าของไม่ได้ มีการเห่าโดยที่ ไม่รู้ที่มาที่ไป นะครับรวมถึงอาจจะมีการเสียงที่เห่าหรือเสียงที่ออกมาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนื่องมาจากเกิดภาวะต่างๆเช่นเกิดภาวะอัมพาตของเส้นเสียงหรือกล่องเสียงหรือว่าในส่วนของกรามนะครับ ก็จะมีผลต่อมาก็คือกินน้ำไม่ได้ กินอาหารไม่ได้กลืนไม่ได้นะครับจะเป็นที่มาของโรคกลัวน้ำชื่อหนึ่งเป็นโรคเป็นชื่อเก่า
จะถามพอดี ครับ
นะครับก็คือจะ ไม่สามารถกินได้ก็เห็นว่าอาจจะมี การ ตกใจหรือมีการผวาเกิดขึ้นคล้ายๆว่า มี ไวต่อสิ่งกระตุ้นนะครับแล้วก็ อาจจะเกิดภาวะที่ว่าวิ่งเข้าใส่ กัดนะครับโดยกัดไปจนเขี้ยวเลยแบบเต็มแรงไม่ แบบ รุนแรงเกิดขึ้น นะครับต่อมาก็อาจจะเห็นลักษณะที่ว่าพอแสดงอาการออกมาเสร็จตรงนี้ ก็เกิดภาวะอัมพาตทั้งตัว แล้วก็เกิดภาวะอื่นๆตามมาจนเสียชีวิตไป นะครับ แล้วก็ในแมวเนี่ยโดยส่วนใหญ่ 95-97% เนี่ยเราอาจจะพบลักษณะที่เป็นแบบก้าวร้าวเลยก็คือเจอใครหรือเจอสิ่งกระตุ้นเนี่ยวิ่งเข้าใส่ กัด นะครับ
อ๋อแปลว่าหลักๆก็จะมีกลุ่มอาการก้าวร้าวแล้วก็เซื่องซึมนะครับ นี่ผมคิดว่าในบ้านเราอะครับคนอาจจะคุ้นชินกับอาการก้าวร้าวมากกว่าเนาะอาจจะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะเพิ่งทราบว่าพิษสุนัขบ้าก็มีอาการเซื่องซึมได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับโดยส่วนใหญ่ที่เราพบในประเทศไทยเนี่ย เราจะพบเป็นแบบก้าวร้าว นะครับโดยเฉพาะในแมว
อ่า
95-97% เลยเนี่ยเจอเป็นแบบก้าวร้าว นะครับก็คือข่วนกัด
อืม
นะครับ
ครับ
ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน
ครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ากรณีคนนะครับกรณีมนุษย์นะครับ โดนสัตว์ที่สงสัยว่าจะเป็นพิษสุนัขบ้าครับข่วนกัดหรือว่าโดนน้ำลายโดนสิ่งคัดหลั่งเข้าแผลอะไรเงี้ยครับควรที่จะมีข้อปฏิบัติหรือว่าคำแนะนำเบื้องต้นยังไงบ้างครับพี่แสงครับ
อย่างแรกนะครับเราต้องรู้ว่าตัวเชื้อเนี่ยมันออกมากับน้ำลาย ของตัวสัตว์ที่เป็นโรคนะครับก็คือที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า
อืม
ตัวเชื้อสามารถเข้าสู่ที่บาดแผลที่โดนกัดหรือว่าบริเวณเยื่อบุตา นะครับในกรณีที่ว่าสัตว์มาเลียนะครับจมูก เข้าสู่ร่างกายได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ในการดูแลป้องกันและอันแรกก็คือให้ล้างแผล นะครับอยาก พูดให้ชัดก่อนล้างแผลใส่ยากักหมาหาหมอ นะครับ
อืม
คำนี้ยังใช้ได้อยู่เช่นเดิม ในส่วนของล้างแผลนะครับ
ครับ
ในการที่จะเอาตัวเชื้อไวรัสหรือว่าตัวเชื้อออกจากแผลเนี่ย ตัวที่ใช้ง่ายๆแล้วก็แนะนำก็คือใช้สบู่ นะครับ
อืม
หรือว่าพวกอะไรที่มันมีฟอง พวกน้ำยาล้างจานก็ยังได้เลยถ้าเกิดหาสบู่ไม่ได้
อืม
นะครับหรือว่าเป็นพวกแชมพูก็ยังได้เลย
อืม
ล้างนะครับโดย ล้างใช้เวลาอย่างน้อย15 นาที ล้างไปประมาณ
สิบ
2-3 รอบหรือ4 รอบร้องเพลงสุขกันเถอะเราประมาณ3 รอบนะครับ อะไรประมาณนั้นแล้วก็ ในส่วนของล้างแผลนะครับใส่ยาก็จะมีพวกแอลกอฮอล์นะครับก็คือหาพวกแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ มาเช็ดนะครับในส่วนของแผลให้สะอาด รวมไปถึงใช้พวกเบตาดีนก็ได้ถ้าเกิดว่ามีเบตาดีนพวก เบตาดีนใส่แผลหรือว่ายาแดงก็ยังใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับทำความสะอาดแผลใส่ยาให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราสามารถจับหมาได้กักหมาไว้ นะครับใส่กรงขังไว้หรือว่า กักไว้ในที่เราสามารถสังเกตอาการได้ อย่างน้อย10 วัน 10 ถึง 14 วันอย่างน้อย2 อาทิตย์นะครับถ้าเกิดว่าสุนัขที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าจริงที่แสดงอาการเนี่ยจะตายภายใน10 วัน โดยเฉพาะกลุ่มอาการที่เป็นแบบก้าวร้าวนะครับกลุ่มนี้จะตายเร็ว ก็คือ ไม่ถึง10 วันเนี่ยจะเสียชีวิต นะครับอาจจะเร็วกว่านั้นก็คือ5 วันอย่างนี้เป็นต้น ในส่วนของซึมอาจจะตายช้าหน่อย นะครับอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดแสดงอาการแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะตายที่ไม่เกิน10 วัน อันนี้เราบอกได้เลยนะครับ ก็กักหมาก่อนเสร็จแล้วก็พาตัวนะครับตัวคนที่โดนกัดเนี่ยไปหาหมอไปโรงพยาบาลหรือว่าไปที่คลินิก นะครับเพื่อไป รักษา
ก็อย่างที่พี่แสงพูดไปนะครับก็คือพิษสุนัขบ้ามันมีการเฉียดเชื้อหรือว่าแพร่เชื้อผ่านทางน้ำลายเป็นหลักเนาะมันถ้าเกิดว่าน้ำลายของตัวที่เราสงสัยว่าจะติดเชื้อมันเข้าตามเยื่อบุตาหรือว่าบาดแผลอะไรอย่างเงี้ยครับก็4ขั้นตอนอย่างที่พี่แสงพูดนะครับล้างแผลใส่ยากักหมาแล้วก็หาหมอเนาะกักหมาก็อย่างที่คุยกันไปในช่วงแรกก็คือ จะแสดงอาการตั้งแต่แสดงอาการจนถึงเสียชีวิตก็ประมาณ10 ถึง 14 วันใช่ไหมครับก็เป็นสเต็ปง่ายๆที่สามารถดูแลกันได้นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับอย่างสุนัขจรจัดเนี่ย เอาไปส่งตรวจก็ได้
อืม
นะครับไปถ้าเกิดว่าในกรุงเทพเนี่ยง่ายที่สุดก็คือไปที่สถานสวภา
ครับ
ครับส่งไปทั้งตัวได้เลย นะครับทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต
อืม แจ้งกับกรมปศุสัตว์ก็ได้เนาะหรือว่าสำนักงานปศุสัตว์ในพื้นที่
แจ้งทางกรมปศุสัตว์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ก็ได้
ครับผม
แล้วที่ทราบมาว่า มีข้อมูลที่ว่าเมื่อคนหรือสัตว์ที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าแล้วนะครับคือจุดจบของการติดเชื้อนี่คือจะเสียชีวิตทุกรายอันนี้จริงใช่ไหมครับ
จากหลักฐานข้อมูลงานวิจัยนะครับก็คือ ตาย 100% นะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย คือมีการรายงานของทั่วโลกนะครับก็คือเมื่อผู้ป่วยเนี่ยได้รับเชื้อแล้วแสดงอาการขึ้นมาเนี่ย ตายเกือบ 100% เลย โดยที่ประเทศไทยก็มีรายงานการรักษาอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็ไม่มีใครรอดสักคนเช่นเดียวกัน
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดน่ากลัวขนาดเนี้ยเรามีวิธีป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงหรือตัวเราอะติดเชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้าได้อย่างไรบ้างอะครับพี่แสง
ในการป้องกันตัวเองใช่ไหมครับ อันหนึ่งก็คือ
ทั้งป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันสัตว์เลี้ยงของเราด้วยครับ ครับ
ในส่วนของในตัวของตัวสัตว์นะครับในสุนัขแมวที่เราเลี้ยงเนี่ยง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือนำสุนัขและแมวเนี่ยไปฉีดวัคซีน นะครับโดยที่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีพรบมีกฎหมายนะครับเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือในกรณีที่เราเลี้ยงสัตว์เนี่ย ที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในพระราชบัญญัตินะครับต้องพาไปฉีดวัคซีน โรคพิษสุนัขบ้านอกจากนี้นะครับก็คือ ในส่วนของที่เราสามารถจะช่วยเหลือกันได้ก็คือ ลดจำนวนประชากรของสุนัขจรจัด พยายาม ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ เลี้ยงเท่าที่จะเป็นแล้วก็อย่า ปล่อยทิ้ง <laughs> ปล่อยขว้างนะครับ รวมไปถึงการให้ความรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูล ที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าก็คือ โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย มีความรุนแรงอย่างไรนะครับมีอันตรายอย่างไรติดถึงคนได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ควรจะป้องกันตัวเองส่วนในคนก็สามารถฉีดวัคซีนได้เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นลักษณะที่ว่าฉีดก่อนจะสัมผัสโรค ได้ทั้งในคนในสัตว์นะครับ
ก็อย่างที่พี่แสงแนะนำไปครับอันดับแรกก็คือเราต้องเหมือนตระหนักรู้ก่อนถึงความรุนแรงของโรคเนาะแล้วก็อย่างที่คุยกันไปก็คือถ้าติดเชื้อแล้วก็คือตายอย่างเดียวนะครับสองก็คือถ้าในส่วนของสุนัขจรจัดเนี่ยก็อาจจะต้องหวังว่าภาครัฐหรือว่าใครที่มีกำลังทรัพย์หน่อยก็คือช่วยลดจำนวนประชากรเนาะแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเพิ่มจำนวนสัตว์จรจัดก็คือไม่ควรที่จะแบบเลี้ยงสัตว์ทิ้งๆขว้างๆเนาะเลี้ยงเมื่อพร้อมนะครับอันนี้ก็เป็นแบบความรับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือข้อแรกเลยที่พูดมาก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือ
ครับ
ครับผม
อย่างถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องการเพิ่มจำนวนในครอบครัว จำนวนประชากรสัตว์ที่อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยอย่างสุนัขกับแมวอย่างเงี้ยจะแนะนำให้ทำหมันด้วยนะครับก็คือไปที่คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์
ครับ
ทำ ตั้งแต่เขายังตัวเล็กๆ เพื่อเป็นการป้องกันการเพิ่มจำนวนแล้วก็เลี้ยงไม่ไหวกัน
ครับพี่ตุลวันนี้เราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าโรคพิษสุนัขบ้าสามารถติดต่อได้ทุกฤดูกาลจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของอาการและการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเมื่อถูกสัตว์ที่สงสัยติดเชื้อกัดข่วนสัมผัสก็อย่างที่บอกครับล้างแผลใส่ยากัดหมาหาหมอนะครับก็พี่แสงก็ให้คำแนะนำเราไปแล้วนะครับ
ครับฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับท่านใดยังไม่ได้มีการกดติดตามกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ครับทั้ง Facebook Fanpage ของทางสมาคมนะครับแล้วก็ YouTube นะครับในส่วนของ EP นี้เราก็ได้ความรู้มากมายในเรื่องของ โรคพิษสุนัขบ้าแล้วนะครับ EP หน้าครับเรายังอยู่กับพี่แสงอีกนะครับโดยเราจะพูดเรื่องของการ เรื่องของโปรแกรมวัคซีนแล้วก็การฉีดวัคซีนที่สำคัญในสัตว์เลี้ยงทั้งสุนัขและแมวนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ